ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นอาจารย์ที่ห่วยแตกก็ตามเชื่อ
ไหน นายจะสอนฉันจริงๆเหรอ
จริงเหรอใช่ แต่มีข้อแม้ เธอต้องสัญญากับฉันก่อน ว่าเธอจะทำอะไรโง่งูแบบนั้นอีกแล้ว และเธอต้องเชื่อฟังฉันทุกอย่าง ตกลงไหม Mary
ตกลง ฉันสัญญา
เอาล่ะ เราจะทำยังไงดีนะ เราต้องหาแฟลชได้ไหม
เฟลัชได้ไหมเหรอ
ใช่ มันคือทางเดียวที่จะหยุดเครื่องเร่งอนุภาคของคิงพินได้ แล้วก็ทางเดียวที่ฉันจะได้กลับบ้าน ในจักรวาลของฉัน บริษัท Alchemax เป็นเจ้าของโลยีเครื่องเร่งอนุภาคนะ แล้วก็ถ้าเราไปที่นั่น เราอาจจะเจอแฟลชได้ที่เหมือนกัน
Alchemax ฉันจะลองหาดูนะ
เร็ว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 ไอ้เด็กน้อยหายห้าสิบหาเลยนะเร็ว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 อ๋อเธอเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว Alchemax Labs ตั้งอยู่ในบริเวณ Hudson Valley New York
เยี่ยม งั้นเราก็ต้องไปที่นั่น
แต่ มันไกลมากนะ เราจะไปถึงได้ยังไง
ไม่ต้องห่วง ฉันจะทำให้มันเป็นเรื่องง่ายเอง
คุณสอนให้ผมโหนตัวไปที่นั่นได้